โลกปัจจุบันนี้การท่องเที่ยวกลายมาเป็นเหมือนลัทธิ มี Search Engine เป็นศาสดา บล็อกเกอร์ท่องเที่ยวเป็นอัครสาวกเผยแผ่คำสอนและมีผู้ศรัทธาทั่วโลกจาริกตามรอยไปยังที่ต่างๆยอดเขาสูงเสียดฟ้า ชายหาดและเกาะแก่งในมหาสมุทรวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตอันมีเสน่ห์ เหล่านี้ธรรมดาเกินไปเสียแล้ว ผู้ศรัทธามองหาสถานที่ท่องเที่ยวแปลกแหวกแนวทั้งในแง่กายภาพและอารมณ์ความรู้สึก พวกเขาพบสถานที่นั้นแล้วที่เวสต์แบงก์ ดินแดนพิพาทระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ เนินเขาสูงต่ำลดหลั่นสลับกับผืนดินแห้งแล้งทอดยาวสุดสายตา คือสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของเราหลังผ่านด่านความมั่นคงของอิสราเอลเข้าสู่เขตเวสต์แบงก์ เวสต์แบงก์หรือแผ่นดินฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนจุดอ่อนไหวที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ ผืนดินส่วนใหญ่แห้งแล้งและร้อนระอุบรรยากาศตึงเครียด แต่ถึงกระนั้นดินแดนนี้ก็เป็นสถานที่สุดพิเศษหนึ่งเดียวในโลกแห่งศรัทธาของผู้คนหลายร้อยล้านคน
Viha and I'm from Poland, and this is a very Catholic country. 96% they are Catholics. So we believe very much, and here in Bethlehem, in that church, in the cave down there, was exactly place where the Jesus was born. So it's like very symbolic for us to see, to visit, to pray.
แต่ตอนนี้สิ่งดึงดูดให้ผู้คนมาเยือนที่นี่ไม่ได้มีแค่โบราณสถานที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนา นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งมาเพราะหลงใหลและใคร่รู้เรื่องความขัดแย้งที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์และอมตะนิรันดร์กาลในดินแดนแห่งนี้ด้วย รถพาเราฝ่าเปลวแดดไปตามถนนที่ตัดผ่านทะเลทรายจูเดียนอันอ้างว้าง มุ่งหน้าไปสถานที่ที่เว็บไซต์ท่องเที่ยวชื่อดังแนะนำมา
Hello, good afternoon.
Hi. Good afternoon. How are you doing?
My name is Karuna. I made appointment with Colonel
Eitan. Of course, Colonel Sharon Gat.
Sharon. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
ชายรูปร่างสูงใหญ่บึกบึนในเครื่องแบบสนามเต็มยศเปิดประตูต้อนรับเรา
I'm gonna be fine.
ด้านในมีชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธครบมือหลายสิบคน เป็นการเริ่มต้นโปรแกรมการท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้นหวาดเสียวไม่น้อย
Anyway, all of you guys.
เป็นโปรแกรมทัวร์ที่จะพาคุณได้สัมผัสวิธีคิดและการทำงานจากทหารอาชีพของอิสราเอล ทหารที่ขึ้นชื่อว่ารบเก่งที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ผู้นำโปรแกรมการท่องเที่ยวของเราในวันนี้คืออีธานโคเฮน อดีตทหารจากหน่วยรบพิเศษ สนามยิงปืนและลานกว้างที่ปกติใช้เป็นที่ฝึกซ้อมเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง วันนี้จะถูกใช้ฝึกนักท่องเที่ยว เรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์จำลองการก่อการร้ายในตลาด ตลาดเป็นจุดหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของผู้ก่อการร้าย เพราะมีคนพลุกพล่าน สามารถก่อความเสียหายได้เป็นวงกว้าง และฆ่าชีวิตคนได้คราวละมากๆ อีธานบอกว่านี่เป็นหนึ่งในภัยคุกคามจากการก่อการร้ายหลากหลายรูปแบบที่อิสราเอลเผชิญอยู่เป็นประจำ
I want you to make a tour in the market. Try to know the market. Try to figure out what's going on over here. Okay? We design already type of incident, but we're not going to respond right now to that incident. We're going to start a media system who's going to trick us somehow to respond to the incident. In that incident, one or even two of you going to be a live targets.
ช่วงจำลองเหตุการณ์มีข้อห้ามเด็ดขาดสำหรับเราและนักท่องเที่ยว คือห้ามเคลื่อนตัวออกจากเขตที่กั้นกรวยไว้ เพราะในสถานการณ์จำลองนี้ พวกเขาจะใช้กระสุนจริง
I want you to be active. Be aware, 360. People going to run with the weapons over here. The second it's going to trigger us with a live weapon and live ammunition. Like you see right now, I'm reloading myself. Everything is a live ammunition. So please be aware, walking all over the place, make sure you're not crossing the line of the cones, and try to analyze what is the situation under the attack and how we're responding to that incident.
ขณะที่ทุกคนกำลังเดินเลือกรื้อซื้อของ เสียงปืนกลรัวขึ้น เราถูกผลักล้มลง
Stay down! Stay down! Stay down! Stop! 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 Nafal! Nafal! Nafal!
มีเสียงปืนสั้นดังขึ้นอีกหลายนัดก่อนที่ทุกอย่างจะสงบลง
Stay here.
หน่วยสนับสนุนวิ่งเข้าไปดูผู้ก่อการร้ายที่ถูกยิงเพื่อตรวจดูความเรียบร้อยอีก
מאיר פרוק תערוך,
ครั้ง
רוץ לקהל.
ทั้งหมดเกิดขึ้นไม่ถึง1นาที หลังจบสถานการณ์จำลอง เราและนักท่องเที่ยวทุกคนยังดูงงๆ จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเกิดอะไรขึ้น
It was a terrorism attack with a bunch of terrorists, okay? One of them with an axe, two of them with the weapons, one with an automatic weapon, one with a gun, okay? And when I heard the gunshot, I moved forward. I saw that lady in front of me. I tried to cover her to prevent from the bullets of the handgun to get her, and I shot the terrorist. In my morality, it's to protect the land of the state of Israel for any price, even if the price is going to be my life right now. Move back, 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 move back! Take him out, take him out! What just happened here? What just happened?
Bad guy. Bad guy.
This is how it's happening in the street, guys. Why I didn't shot? Bullet still in the chamber, by the way. Why I didn't shot? Too many people around. The chance I'm gonna miss shot. I'm gonna get you. It's very high. I'm not gonna take the risk. So I try to move forward, but my friend over here, Mayor Ginsburg, did it before me. This guy gets stabbed right now. But he moved with a hand-to-hand combat, Israeli martial arts, and took the risk of getting stabbed, getting caught by this bastard, but get over the incident.
นอกจากการก่อความวุ่นวายในตลาดหรือตามชุมชนแล้ว อีกสถานการณ์ที่มักเกิดเป็นประจำในดินแดนอิสราเอลคือระเบิดพลีชีพ ในการรับมือกับสถานการณ์เผชิญหน้ากับมือระเบิดพลีชีพ สุนัขเป็นตัวช่วยที่ได้รับเลือก
This is not your bike, get down.
สถานการณ์จำลองต่อไปนี้เกิดขึ้น ที่ด่านตรวจ
Step forward, please.
เจ้าหน้าที่เรียกให้หยุดชายคนหนึ่งเพื่อขอ ตรวจค้น
Where are you from?
สุนัขจะเข้าไปดมกลิ่น
Register, please.
ถ้าชายคนนี้ไม่ได้พกอาวุธหรือ ระเบิด
That is your bike?
สุนัขก็จะไม่มีปฏิกิริยาใดๆแต่ถ้า
No, it's not mine, but why
มีอาวุธและทำท่า จู่โจม
are you touching a property it's not belong to you?
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
Put your weapon down! Move back, move back, move back!
Hands behind your back. Hands behind your back.
The dog was keeping eyes on till certainly came to be aggressive again.
มันถูกฝึกมาให้เลือกงับจุดที่สามารถยับยั้งความเสียหายได้ฉับพลันทันที มันไม่กัดขา ไม่กระโจนใส่หลังหรือลำตัว ซึ่งจะเปิดโอกาสให้เป้าหมายยังคงสร้างความเสียหายได้ แต่จะพุ่งเข้างับแขนข้างที่กำลังเงื้อมีดจ้วงแทง ทำให้มีดกระเด็นหลุดมือทันที
You can see the dog is very determined right now. At a second, a knife coming in, take a knife. I teach him not to get stabbed. He knows exactly when to release it and when to move forward. But if it's with the clean hands, fight. He's not going to live. That's all.
หลังจากการสาธิตให้นักท่องเที่ยวได้รับชมและมีประสบการณ์ร่วมกับสถานการณ์เฉพาะหน้าแล้ว ยังจัดให้มีโปรแกรมการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง ซึ่งทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้หญิง ต่างก็สนใจและกระตือรือร้นกับการฝึกนี้อย่างมาก การท่องเที่ยวลักษณะนี้ถูกเรียกขานว่า military tourism เป็นรูปแบบการท่องเที่ยวที่กำลังมาแรงในเขตเวสต์แบงก์ จุดประสงค์หลักในการเปิดค่ายฝึกทหารรับนักท่องเที่ยวไม่ใช่เพื่อธุรกิจเท่านั้น แต่คือการทำสงครามข้อมูลข่าวสารด้วย หลังจากเผชิญกับสถานการณ์จำลองด้วยกระสุนจริงและฝึกใช้อาวุธสงครามจากมืออาชีพ เราปิดท้ายโปรแกรมทัวร์ในห้องขนาดกระทัดรัดทันสมัย รับฟังความเป็นมา การก่อกำเนิด และการต่อสู้เพื่อสร้างรัฐอิสราเอล
We moved from our ways as a nation. And today we have the chance to move back to the way, back to the way, not back out of the way. And that's what we want to do, to stay on the way of God as a nation, as the Jewish nation, one of the beautiful nations all over the world. And that's what I want you to take out.
เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ได้สัมผัสถึงอารมณ์ ความรู้สึกของผู้ปกป้องอิสราเอลโดยตรง มันอัดแน่นไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น
And every one of us is right here, is not here. Guys, I always like to say your body is a storage. It's a storage for your soul.
กล่าวสำหรับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ข่าวสารที่กระจายไปทั่วโลกนั้น อิสราเอลติดลบไม่ใช่น้อย เพราะภาพลักษณ์ของผู้ลุกรานที่เหนือกว่า
The keyboard commandos. You know what I'm talking about?
Yeah, people behind, yeah.
The people who are sitting behind the screen and the keyboard, and they allow to themselves to write all many type of stupid and lies things about others. And a mouth of a person is a weapon. But people not understand that. If I'm going to create a stereotype against you, around you, you cannot do nothing with this.
So people creating a stereotype against the Jewish nation, against the Israeli nation, against the IDF, by that, they try to sterilize us. So this is my way to fight back.
การเปิดให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้อาจเรียกได้ว่า เป็นการเปิดแนวรบด้านข้อมูลข่าวสาร และจิตวิทยามวลชนที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
To open this facility to the public is a kind of strange, you know, you have military and law enforcement over here with the public. It doesn't go very well. But eventually the government, the Israeli government, understood that this is a national project and that this project can help Israel make more ambassadors for Israel and help people that come to Israel, Jews and non-Jews, understand the situation better from the eyes of the soldiers.
Originally, I thought it was just going to be the fun part, just shooting guns and doing some training that I've never done before, and then getting the whole history part was just an extra added on bonus, and it really hits home the pride that these guys take in everything that they do on a day-to-day basis, and they impart that wisdom on the people who come here, and I thought that was fantastic.
It's very eye-opening to see how much goes into training. Also, we have a lot of, one of the issues in the United States right now is judging police officers for actions that they take and kind of second guessing them. But when you're put in a situation like this, you kind of understand split second thinking and how different it is.
ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ถือเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อยาวนานมากที่สุดในโลก เป็นความขัดแย้งเหนือดินแดนเล็กๆที่แห้งแล้งแห่งนี้ สำหรับชาวยิวแล้วที่นี่คือดินแดนที่พระเจ้ามอบให้เมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว ยิวเคยสร้างอาณาจักรและล่มสลายไป ตามมาด้วยการครอบครองดินแดนของหลายชนชาติ ตั้งแต่อัสซีเรียน กรีก โรมัน จนถึงอาหรับและออตโตมัน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำให้อาณาจักรออตโตมันล่มสลาย ปาเลสไตน์ตกอยู่ในอาณัติของอังกฤษ ซึ่งสัญญาว่าจะมอบดินแดนให้กับชาวยิว ชาวยิวพากันอพยพเข้ามาสู่ปาเลสไตน์มากขึ้นเรื่อยๆ และเกิดการกระทบกระทั่งกับผู้อยู่เดิมคืออาหรับ ปี 1947 สหประชาชาติมีมติให้แบ่งดินแดนปาเลสไตน์ออกเป็นสองส่วน ปี 1967 สงครามใหญ่ระหว่างอิสราเอลและชาติอาหรับที่กินเวลา 6 วันระเบิดขึ้น อิสราเอลเป็นฝ่ายมีชัย ยึดครองดินแดนปาเลสไตน์ที่เหลืออยู่ คือฉนวนกาซา เยรูซาเล็มตะวันออก และเวสต์แบงก์ไว้ได้ทั้งหมด เวสต์แบงก์เดือดพล่านด้วยการสู้รบทั้งแบบหลบซ่อนและโจ่งแจ้งจนประชาคมโลกต้องยื่นมือมาไกล่เกลี่ย เกิดการเจรจาและเกิดข้อตกลงสันติภาพ ข้อตกลงสันติภาพออสโลที่ทำขึ้นในปี 1993 มีการขีดเส้นแบ่งดินแดนที่เรียกว่าเส้นเขียว แต่เส้นเขียวนี้ไม่มีความหมายอิสราเอลโยกย้ายประชากรข้ามเส้นเข้ามาในฝั่งของปาเลสไตน์มากขึ้นเรื่อยๆและค่ายฝึกแห่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่ที่อิสราเอลเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ประชาคมโลกถือว่าการตั้งและขยายถิ่นฐานของอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์เป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมาย แต่อิสราเอลยืนหยัดโต้แย้งประเด็นนี้มาตลอด
Because we, for 2,000 years, haven't had a country. We didn't have any army to protect us. We didn't have anything. We were scattered amongst the nations. And I want people to understand that when we go out to fight, we don't go out to fight because we are bloodthirsty or because we hate our neighbors or because I don't know what. We go out there to fight because without fighting for this nation and for this land, there won't be an Israel.
สำหรับคนอิสราเอลแล้วทุกตารางนิ้วของดินแดนปาเลสไตน์เคยเป็นและจะเป็นบ้านของพวกเขาตลอดไป ม่านทึบมหึมาของกำแพงคอนกรีตสูงตระหง่านทอดยาวไปไกลสุดสายตา คอนกรีต barrier สูงตระหง่านความยาวกว่า700กิโลเมตรนี้เริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2002 เพื่อกั้นระหว่างอิสราเอลและเขตเวสต์แบงก์ พรั่งพร้อมไปด้วยหอสังเกตการณ์ทางทหารกล้องและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับตรวจจับ สำหรับอิสราเอลมันคือกำแพงความมั่นคงป้องกันคลื่นการก่อการร้ายที่ไหลทะลักมาจากเวสต์แบงก์ และสำหรับปาเลสไตน์มันคือกำแพงที่กักขังพวกเขาไว้ภายใน แต่ไม่ว่าจะมีอันตรายและไม่น่าดูแค่ไหนการท่องเที่ยวแทรกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งจนได้ ต้นปี 2017 ข้างๆกำแพงนี้มีการเปิดตัวโรงแรมที่ได้ชื่อว่าเป็นโรงแรมที่วิวห่วยที่สุดในโลก The Wall of Hotel โรงแรมที่สร้างขึ้นโดยเบงซี่ศิลปินกราฟฟิตี้ผู้ลึกลับและโด่งดังของโลก อาคารความสูง 3 ชั้นที่ถูกดัดแปลงเป็นโรงแรมเล็กๆขนาด 10 ห้อง มีทั้งห้องที่ตกแต่งด้วยอุปกรณ์จากค่ายทหารห้องที่ออกแบบเน้นงานศิลปะห้องที่ออกแบบเน้นงานศิลปะสะท้อนความรุนแรงที่เกิดจากสงคราม ห้องที่เสียดสีรัฐบาลคอร์รัปชันด้วยข้าวของทรัพย์สมบัติต่างๆสะท้อนความขัดแย้งทางการเมืองและปัญหาสังคมในมุมเสียดสีแฝงตลกร้าย จุดขายของโรงแรมนี้อยู่ที่วิวอันชวนหดหู่นั่นคือกำแพงที่อยู่ห่างไปเพียง13ฟุตเท่านั้น
And one of the main reasons of having this hotel here is to highlight the issue of the wall and to educate the visitors that come to Bethlehem to visit the Church of the Nativity about the reality of Bethlehem, about the wall, and about the occupation in Palestine. We are creating a new model of nonviolent, peaceful resistance that helped the Palestinians to deliver the message with no violence and with no loss of lives.
กำแพงช่วงล่างบริเวณใกล้ๆกับโรงแรมกลายเป็นลานศิลปะกลางแจ้ง เนื่องจากฝั่งนี้เป็นเขตการปกครองของปาเลสไตน์ ภาพวาดถ้อยคำและงานศิลปะต่างๆจึงเป็นไปในทางเรียกร้องสันติภาพทั้งในแนวตรงไปตรงมาและเหน็บแนมแกมเสียดสีเช่นภาพรูปปั้นเทพีเสรีภาพที่ยืนร้องไห้ แบงซี่เองมีผลงานไว้บนกำแพงนี้หลายชิ้นและภาพเทวดาน้อยสององค์นี้คือผลงานล่าสุดของเขา เทวดาองค์หนึ่งสวมหมวกไหมพรมเหมือนเป็นตัวแทนอาหรับ อีกองค์ใส่หน้ากากปิดปากเหมือนเป็นตัวแทนอิสราเอล ทั้งสองกำลังช่วยกันงัดให้กำแพงเปิดอ้าออกสู่ท้องฟ้าสดใส เราพบสาวน้อยนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันเชื้อสายเวียดนาม เธอบอกเราว่าไม่เคยรู้มาก่อนถึงปัญหาของชาวอาหรับปาเลสไตน์ที่อยู่ด้านหลังกำแพง
I started all the way over there, and then I read all the stories about all the individual children. And it's such a profound story of how a country that used to be oppressed is now oppressing another <laughs> country. But it's very interesting and very sad.
และเมื่อรู้แล้วเธอก็อยากพ่นสีใส่กำแพงเหมือนคนอื่นๆบ้าง ไม่เฉพาะศิลปินชื่อดังเท่านั้นใครๆก็มีสิทธิ์มาละเลงสีใส่กำแพงนี้ ที่โรงแรมนอกจากจะมีพิพิธภัณฑ์แล้วยังมีร้านขายอุปกรณ์วาดและพ่นสีอีกด้วย
You can also use the pre-done stencils, so you can choose whatever people have made and make it your own.
Can we see? Maybe the heart, no? Oh, so this kind of thing we just get and then spray, right?
And then you spray over it.
เห็นได้ชัดว่าการละเลงสีบนกำแพงได้รับความนิยมมากทั้งจากคนท้องถิ่นที่ต้องการระบายความคับแค้นและผู้มาเยือนทั้งหลาย กำแพงแถวนี้แทบไม่เหลือที่ว่างให้พ่น อาจเรียกได้เช่นกันว่านี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการทำสงครามข้อมูลข่าวสารและจิตวิทยามวลชน สาวน้อยนักท่องเที่ยวหาที่ลงให้กล้วยหอมและสับปะรดของเธอได้ที่มุมหนึ่ง เมื่อเธอพ่นเสร็จกล้วยดูเหมือนปืนและสับปะรดบนกำแพงดูละไม้คล้ายกับลูกระเบิด มันคงผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีก่อนจะออกแบบมาเป็นผลไม้สองชนิดนี้ ถ้าปืนและระเบิดเปลี่ยนเป็นกล้วยและสับปะรดได้ เทวดาน้อยสององค์ก็คงทำลายกำแพงได้สำเร็จ 50 ปีแห่งการครอบครองเวสต์แบงก์ยังคงมีความพยายามรุกคืบของอิสราเอลและการต่อต้านจากปาเลสไตน์ การสู้รบและการก่อการร้ายทำให้ที่นี่เป็นพื้นที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่อะไรจะขัดขวางกระแสนิยมของการท่องเที่ยวในทุกวันนี้ได้ สงครามและความรุนแรงไม่ได้คืบคลานเข้าไปหาเหล่านักท่องเที่ยวถึงบ้าน แต่พวกเขาเลือกที่จะเดินทางมาหามัน คำถามสำคัญคือเมื่อมาเที่ยวมาเห็นมารับรู้แล้วมันเปลี่ยนแปลงอะไรในเวสต์แบงก์บ้างได้หรือไม่